แต่ว่างานนี้ค่ะคุณผู้ชมชายชาวอินเดียเนี่ยไปเที่ยวพัทยาปรากฏว่าไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเออหน้าตาดีพูดคุยกันถูกคอก็เลยถูกใจ
อืม ค่ะ อืม
ชวนเลยบอกว่าเธอเธอไปห้องฉันกันไหม
อา
อ่าชวนไปที่ห้องจะชวนไปแบบ featuring อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ายังไม่ได้ทันได้ทำอะไรกันหรอกคุณผู้ชมชายชาวอินเดียคนนี้เขาเข้าห้องน้ำ
อา ค่ะ
อาบน้ำนะคะพอเปิดประตูห้องน้ำออกมาในห้องปุ๊บตกใจ
ยังไงคะ?
ทรัพย์สินหายเกลี้ยงเลยค่ะ
แล้วตัวผู้หญิงล่ะคะ?
ก็หายเหมือนกัน
เอาหายไปพร้อมกันเลยอืม
ถูกต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะนี่ค่ะกล้องวงจรปิดนะคะที่ห้องพักแห่งหนึ่งในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีบันทึกภาพตั้งแต่ชายชาวอินเดียเนี่ยอายุ สี่สิบห้า ปีพาหญิงสาวคนหนึ่งมาที่ห้องพักนะคะแล้วหลังจากนั้นพอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็พบว่าหญิงเสื้อดำคนนี้
ค่ะ
ลงบันไดไปอย่างรีบร้อน
อ้าว แต่ขามาก็เห็นเดินช้า ๆ นะ
ขามามาด้วยกันสองคนแต่ขากลับเนี่ยอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาผู้หญิงออกไปคนเดียวนะคะด้วยความรีบร้อนด้วยแล้วชายชาวอินเดียคนนี้เขาก็เอาหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองพัทยาบอกว่าให้ติดตามจับกุมผู้หญิงคนนี้หน่อยเพราะว่าลักทรัพย์เขาไปเนี่ยเกือบ
อืม ค่ะ
สองหมื่น บาท
โอ้โฮ
อืมสองหมื่นก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะเงินที่ขโมยไปเนี่ยผู้เสียหายเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าเขาเจอกับผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่บริเวณชายหาดก็เข้าไปพูดคุยกันอ่าพูดจาถูกคอก็ชวนมาที่ห้องพักนะคะแล้วตอนที่อยู่ที่ห้องเนี่ยก็ตัวเองเนี่ยก็อยากจะไปอาบน้ำก่อนให้สบายตัวพออาบน้ำเสร็จออกมาปุ๊บไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตกใจค่ะว่าเอาหายไปไหน
อืม
เออแล้วพอไปเปิดดูในกระเป๋ายิ่งตกใจหนัก
ค่ะ
เพราะว่าเงินเนี่ยหายไปแล้วนะคะก็เลยตัดสินใจว่าไปแจ้งความดีกว่า
เออ ค่ะ
ก็ไปขอหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้วก็ไปให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยตามหาผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะว่าเนี่ยขโมยเงินผมไปครับอืมนะคะ
อืม ค่ะเออ อะ เนี่ยในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่าเผลอไปไว้ใจใครที่เราเจอกันครั้งแรก
ใช
เรารู้หน้าไม่รู้ใจนะ
่
บางทีเอาเห็นเป็นผู้หญิงดูไม่อันตราย แต่ว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพแอบแฝงตัวมาก็ได้
ถูก
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ